เอ้ยเย้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเนื้อหาของเกม NBA ทู เค ยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นเนื้อหาที่มีคนรอดูกันมากที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็เล่นโหมดนี้กันนั่นแหละนะครับซึ่งก็คือ MyCAREER Mode นั่นเองนะครับและนี่ก็คือข้อมูลในส่วนของการสร้างตัวแบบใหม่ใน NBA ทู เค ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมมาไปดูกันเลยครับ Let's go อันดับแรกนะครับขอขอบคุณนะครับผมคลิปภาพจากช่องเช็คดาวก่อนนะครับผมขอบคุณครับผมหลักๆเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับการสร้างตัวในภาคนี้นะครับจะเป็นการจัดการระบบของแบตแบบใหม่ของเรานะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมว่า Old Gen หรือว่า Current Gen เนี่ยไม่มีนะครับสำหรับแบตแบบใหม่นะครับเขาก็มีเฉพาะใน Next Gen นี่แหละแบ่งง่ายๆก็คือ พี ซี Play สี่ Xbox One ไม่มีนะครับแต่ว่าจะเป็นการสร้างตัวแบบของ Next Gen ของภาค ทู เค ยี่สิบสอง แทนนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่แหละแล้วก็ไม่มีระบบ Pie Chart แล้วนะครับจะเป็นการสร้างตัวในระบบของ Next Gen ของภาค ยี่สิบสอง นะครับส่วน Next Gen ของภาค ยี่สิบสาม ก็ใหม่ขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะนะครับโอเคสำหรับหน้าสร้างตัวละครนะครับที่เปลี่ยนไปก็คือกราฟิกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนที่ยืนแค่นั้นแหละนะทรงผมทรงผมก็น่าจะไม่มีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูเกมตัวเต็มอีกทีนึงนะครับสำหรับหน้าแรกก็คือการสร้างร่างกายก่อนนะครับเพื่อดันค่าพลังในด้านต่างๆเหมือนเดิมนะครับอันนี้ในหน้าต่อมาก็จะเป็นการดันค่าพลังเพื่อให้ได้ badge point เอาไว้ปลดล็อกแบตที่เราต้องการเหมือนเดิมนะครับอันนี้แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆนะครับผมก็คือการจัดระบบแบตครับซึ่งในภาคนี้จะแบ่งออกเป็นสามสายนะครับสาม tier สามระดับไม่ใช่สามสายเป็นสาม tier ก็คือสามระดับขั้นนะครับผมสามขั้นนะครับก็จะมี tier หนึ่ง tier สอง tier สามนะฮะ ทู เค ครับจัดแบตที่คนใช้เยอะๆครับหรือว่าแบตที่โกงๆเนี่ยไปอยู่ระดับสามขึ้นไปอยู่ tier สามกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้ได้ปลดล็อกใช้กันยากๆหน่อยนะ build เทพ build demigod ที่แบบใน YouTube เขาชอบทำกันอ่ะน่าจะโดน nerf นะในภาคนี้น่าจะโดน nerf กันเยอะนะครับเพราะว่าแบตโปรโปรเนี่ยแบตเทพๆต้องไปอยู่ tier บนๆนะครับซึ่งมันจะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่แน่นะเพราะว่าการที่เราเล่นจนเลเวลไม่ใช่เลเวลดิเล่นจนเราดัน overall ถึง เก้าสิบเก้า แล้วเนี่ยจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่าเหมือนที่ผ่านๆมาอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับอย่างในภาคที่แล้วเนี่ยเราจะได้แบตพิเศษนะครับจากการเข้าไปเล่นในวิทยาลัยนะตามเนื้อเรื่องนะครับหรือระหว่างซีซั่นเนี่ยที่เราไปเล่นใน park นะครับมันอาจจะมีกิจกรรมหรือว่าอาจจะมีของรางวัลให้เราได้ปั้นตัวเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูตัวเต็มกันอีกทีนึงนะครับในซีซั่นต่างๆของตัวเกมนะมามาดูกันในรายละเอียดของการใช้แบตกันหน่อยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับในแต่ละ badge ก็จะมีความต้องการของค่าพลังอยู่แล้วนะครับว่าแบตอันนี้เนี่ยต้องการต้องการค่าพลังถึงเท่าไหร่นะครับจะใช้แบตระดับไหนได้นะครับอย่างเนี้ยอย่างแบตอันเนี้ย Posterizer Hall of Fame นะครับเราจะต้องมีค่า Driving Dunk สูงถึง เก้าสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับใช้โคตรเยอะแต่ผมเห็น Ankle Breaker นะครับอยู่ tier หนึ่งว่ะเอาว่ะระดับ Hall of Fame นี่ต้องมี ball handle แปดสิบเอ็ด เองนะครับบอกเลยว่าภาคนี้คนตัวใหญ่ที่ไม่คล่องนะครับมีขาเปลี้ยกันไม่หวั่นไม่ไหวแน่ๆครับภาคนี้ เลยครับในส่วนต่อไปนะครับผมตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันสักหน่อยนะครับกับระบบ badge ใหม่ของภาคนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราครับจะใช้ badge ใน tier สามนะครับเราจะต้องทำการปลดล็อก badge ใน tier หนึ่งกับ tier สองก่อนนะครับผมคือปลด tier หนึ่ง tier สองก่อน tier สามถึงจะเปิดนะครับอย่างในภาพนี้ก็จะบอกว่าจะต้องใช้อย่างน้อย สิบ point นะครับสำหรับ tier หนึ่ง tier สองนะเพื่อที่ได้เข้าไปเลือกใช้ badge ใน tier สามได้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีการทำภารกิจของแต่ละ badge ก่อนด้วยนะครับผมถึงจะปลดล็อกได้นะ ถึงจะใช้มันได้นะครับอย่างต่อมาก็คือระบบ Core Badges ครับโดย Core Badges จะมีทั้งหมด สี่ ช่องนะครับจะแบ่งออกไปเป็นตามสายสีน้ำเงินนะครับ Finishing สีเขียว Shooting Playmaking Defense Rebounding นะครับอย่างละ หนึ่ง ช่องนะครับความสำคัญของ Core Badge ที่เราจะเลือกไปใส่ในช่องนะครับก็คือ Core Badge เนี่ยจะไม่เสีย point นะครับหรือว่าใช้ศูนย์ point นะในการปลดล็อกนั่นแหละ อย่างในรูปเนี่ยเขาเลือกเอา Posterizer นะครับไปใส่ในช่อง Core Badges ก็แทนที่เราจะใช้ point ปลดล็อก เจ็ด point เพื่อเอา Gold Badge เนี่ยนะครับเพื่อเอา badge ทองของ Posterizer นะครับเราก็ไม่ต้องเสียสัก point นะครับเราก็ไปใส่ใน Core Badges นะแล้วก็เอา point ที่เหลือเนี่ยไปเลือกใช้ badge อันอื่นแทนนะครับเอาละครับผมทีนี้เรามาลองคำนวณกันง่ายๆนะครับผมถ้าหากว่าเราจะปลดล็อก badge tier สามเนี่ยเราต้องใช้ถึง สิบ point ใช่ไหมใน tier หนึ่งกับ tier สองส่วน tier สามเนี่ย badge ทองแดงขั้นต่ำจะอยู่ที่ ห้า point นะครับนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องมีอย่างน้อย สิบห้า point ในแต่ละสายนะครับเพื่อปลดล็อกให้ถึง badge เทพๆใน tier สามนั่นเองนะอย่างในภาพเนี่ยช่อง Shakedown เขาได้สร้าง build ที่มี badge point ของสายสีน้ำเงินสาย finishing เนี่ยยี่สิบสาม point ด้วยกันนะครับก็จะปลดล็อก badge ได้ตามภาพนะครับก็จะมี tier สาม สาม badge นะครับโดยที่จะมี posterizer ฟรีนะครับจากการนำไปใส่ใน core badges นะครับทีนี้เราก็ต้องมาเลือกกันแล้วแหละครับว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับแบบว่าอย่างช่อง Shakedown เนี่ยเขาจะแนะนำว่าเราควรเลือกแค่ สอง สายก็พอนะครับควรเลือกแค่ สอง สายก็พอนะเพื่อให้ได้จำนวน badge point นะครับเอาไปปลดล็อกให้ถึง tier สามนะเขาก็ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นสเตฟเฟน เคอรีเนี่ยก็จะมี สอง สายหลักของเขาครับก็คือการเลี้ยงแล้วก็การยิงนะครับผม dribbling and shooting นะครับหรืออย่างจามอแรนเนี่ยก็มี สอง สายหลักเหมือนกันก็คือการสร้าง play แล้วก็การลุยห่วงครับ playmaking and slashing นะก็เลือกสายเลือกบิวตัวคำนวณกันดีๆก็แล้วกันนะครับสำหรับการสร้างตัวละครในภาคใหม่นี้นะฮะเอาละครับผมคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของการสร้างตัวละครในภาค ทู เค ยี่สิบสาม นะฮะส่วนในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเจอกันหลังเที่ยงคืนนะครับในไลฟ์นะมาก็น่าจะเปิดให้เล่นกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสนะครับสำหรับตัวเกมของ NBA ทู เค ยี่สิบสาม นะฮะส่วนวันนี้เนี่ยเปิดให้โหลดกันแล้วนะครับสำหรับคนที่พรีออเดอร์แล้วนะเอาละครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาติดตามดูกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูใหม่เนี่ยอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเลยครับแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ